มาหาลุงผีมา
เห็น เจ้าเขาคือบอก เจ้าเขาแล้วว่า
อุ้ย ผู้ได้หัวหยอง
ไอ
ไอ ยางนี่ใช่เหรอแม่ มันกระตือนพี่น้องสวัสดีจ้ากัน เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเอาแขนเสียออกให้เอา หนาววะ ว้าว ว้าว อิงเอิงไปโรงเรียนหรอบอกเข้าไปหรอ อ่ะสวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะน่ะ บ่เฮ็ดเลยเด้บ้านนี่ มันได้คู่ใหม่แล้ว ได้คู่ใหม่แล้วบ่อยากเฮ็ดแล้ว ลุงบ่ฮักแล้ว เบิ่งเบิ่งลุงสิสวัสดีสวัสดีพี่น้องตอนเช้าสุผู้สุคนเด้อครับ เช้าวันที่ วันที่หกนะครับอ่าสวัสดีกันสวัสดีครับ น้องออยสวัสดีค่ะกัน เฮ็ดซะแม่นเหรอ บ่เฮ็ดเออเก่งเก่ง อืมสวัสดีค่ะ สิบสี่องศาพี่น้องเอ้ย กำลังสิดังไฟจี่หนังครับ น้องไอสิกินจี่หนังบ่
บอก
บ่เอา คนหัวน้องๆมันน้องยากเด้อนี่
จัง
คนหัวน้องๆมันน้องยากเลย เปิดยางให้ลุง เปิดยางให้ลุง
ใจใหญ่
ไขได้อยู่บ่
ใจใจ ใจ กายหมูใจ
บ่ได้ ได้
จักหนุ่มอยู่ไส เอามาให้ลุงเส้นหนึ่ง หนาว จับน้ำก็บ่ได้อะอะอะ
อ้าวยายส่งเอาข้าวให้นะ
มัดผมให้น้องไอ นะยายสมเอาเข้ามาอีกแล้วผู้ใดน่ะ
แค่นั้นแค่นั้น
สม
ยาสม
เมียแล้ว เมียแล้ว มันหยุดโอนอยู่แล้วมันก็ได้ไปทำงานโรงงานเมียมันบริษัทเมียมันหยุดก็หลายหมื่นบริษัทเมียมันหยุด หวังที่สอง
ผมก็มัดบ่เป็นดอกพี่น้อง จักมัดแนวใด ไม่ให้ลง มือเย็นเป็นเย็น ไปล้างหน้ามาหั้น ผู้ใดถักเปียให้มาว่าน่ะ
ดา
หึ
ไหน
ผู้ใดเกาะ
ไอ
บ่แม่นไอเจ้าสิถักเปียเจ้าของได้ซะบ่ ผู้ใดถักเปียให้มาว่าน่ะ มีแต่ว่าไอไอนั่นแหละ ไอ ไอเพิ่นว่า มัดผมเพิ่นก็อยากจับอันนี้ให้เด้พี่น้อง เพิ่นอยากจับไอ้ ยะ ไอ้กระป๋องยางให้ เอายางให้ลงนะ หยิบยางให้ลงนะเส้นหนึ่ง เก่งมาก
เสีย อารมณ์คือกัน อารมณ์คิดเลยโอ้โหโอ้โหมันออกงานไหนตาม เดี๋ยวนี้ทีนี้มึงสวดถึงเมื่อน
อืม เบิ่งเงยหน้าขึ้นเบิ่ง อุ้ย สวย
ไหว
สวย
เออ
บอกยาดิล่ะบอกยาสม
หนาวค่ะเห็นบ่ เบิ่งปักกิ๊บ
ยาสมสิบอกยาสมหนูหนู
บอยบ่ได้สาบ่นังอี
ทีพัน บ่
กินคน
มันบ่ได้สา
อืม เบิ่ง สวยปะ ขอบคุณค่ะ
ไอออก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 ยายก็กินยาพารามือละเม็ด
อืม
หนาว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 
มันไอมันจาม
หนาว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 
ไอ้เจ้านี่ละบัด
เบิ่งให้เบิ่งยาเบิ่งสวยปะ
สว
สวย
ย
อืมอืม
สวย
สวย สวยสวยสวย
เมื่อกี้หนังมันเอาพัดลมทางเลย
เบิ่งลุงจิกี้หนังเบิ่ง
มันเยอะไง
แบบตั้งมานั่งไป
เริ่มไปตาปืน ทาง เดี๋ยวเรื่อง ชื่นใส่หลวงสุกไว้
ไป
มันขี้แต่มันตัวขี้หัวหน้า
ไปพี่น้องมาจีหนังกันป๊าดหานาที
แต่จะพักหน่อยมันแสบยังกระดอกกระเดียเอาเอาเอาคือพวกเขาอีสวมเข้มเป็นขมเลยกัน
ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ
มันเป็นยังไงมึงกินเบิ้งเหมือนกัน โอ้ยสีเนี่ยเหมือนกัน
อยากกินแขม
เสียงยาติ๋ม เสียงยาติ๋มเปิดประตูเฮือน เสียงยาติ๋มยาติ๋มเสียงเขา
ยัดเบิด ยัดเบิด
เชื่อไหม
น่าน
ถึงมาแล้ว
ยาติ๋มไปทงแล้วนะ น่านไปแล้ว
ไปแล้ว ถึงไปปลูกหัวผักกับพ่อจักเด้อ ถึงไปปลูกหัวผักกับพ่อจัก
ยาติ๋มไปทงแล้วจ้ายาติ๋มไปทงแล้วจ้า นี่พี่น้องหนังเฮาได้มาเนาะ ตัด ตัดปากเซ่พุ่นล่ะครับ ค่อยๆจี้เด้อพี่น้อง มันสิ บ่ได้ไหม้ก่อนสุกนะครับเฮาสิจี้โดนๆนะครับ แล้วก็ค่อยทุบทุบทุบนะครับ จี้เทื่อเดียวเนาะ แบบว่าจั่งเอามาทุบ มันก็สิ กินนั่นจักหน่อย จี่หนังกับข้าว ปั้นกินกับข้าวยามหนาวหนาวนี่สุดยอดแล้วพี่น้อง มานั่งพี้เอ้ยมันหนาว มานั่งใกล้ๆพี้เอ้ย นี่นั่งลงนี่ มันต้องจี่ใจเย็นเย็นเด้อพี่น้องแบบจี่ไปเรื่อยเรื่อย เพราะว่าหนังมันหนาเนาะ อันนี้มันเป็นหนังควายนะครับ ถ้าหนังวัวมันบางมันสุกไวอยู่แล้วครับ อันนี้มันเป็นหนังควายมันหนาครับ เราต้องจี่ มันสุกฮอดข้างในพู้นล่ะครับ เป็นเอ็นเนาะคือว่าล่ะ จี่ค่อยค่อยไปใจเย็นเย็น หนาวหนาวแนวนี้ข้าวจี่ จี่หนัง อิหยังที่มันอยู่กับไฟน่ะพี่น้อง กินไปนำ ผิงไฟไปนำนะ บรรยากาศฟินเลยแหล้ว ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องหนัง ผมสิไปอีกวันที่สิบนี่ครับพี่น้อง วันที่สิบ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ ป้าลุงทางอเมริกาเพิ่นสิมาเยี่ยมบ้านเพิ่นอยู่โพนทองเนาะ ก็เลยสิไปส่งเพิ่นนั่นล่ะ ไปส่งรึจั่งจั่งใดก็แล้วแต่แพลนนะครับ เดี๋ยวเพิ่นมาฮอดอุบลก่อนครับ เดี๋ยวเพิ่นจั่งสิว่าอีกทีหนึ่งนะครับ ตามที่คุยกันไว้เนาะ เที่ยวลาวก็ยังรับอยู่เด้อพี่น้อง ตอนนี้อากาศ ถ้าอยู่เทิงปากช่องแดนหนาวหม้องน้ำตกก็พู้นละ อยู่หลัก อยู่หลักหน่วยพู้นล่ะครับ แปดเก้าพู้นแหล้ว ถ้าอยู่บ้านเราสิบสี่สิบห้าเนาะ ทางพู้นก็จะหนาวเป็นพิเศษล่ะครับ แปดเก้าองศา เอาบ่เกินสิบดอกครับพี่น้องอยู่เทิงพู้น ได้บรรยากาศนะ ไปเล่นซิปไลน์ยามเช้า สวยสวยแหน่นะครับ ผู้ใดอยากไปสัมผัสตอนนี้น้ำก็ยังพอมีอยู่เนาะ น้ำอยู่ตาดฟานนะครับ โหนสลิงก็สิพอได้อยู่นะครับ ได้อยู่ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ตลอดทั้งปีแหล้ววะ แต่ว่างาม งามสุดก็คือหน้าฝนนะครับ หน้าหนาวก็สิหนาวเป็นพิเศษ เดี๋ยวสิจี่จนมันสุกก่อนพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง สองตอนนี้ก็สิสุกแล้วเนาะ เราสิเอาออกไว้ เตรียมทุบนะครับ เดี๋ยวสิเบิ่งให้เบิ่งวิธีทุบนะว่าทุบจั่งใด คนที่ซื้อไปแล้วเนาะ เส้นใดมันบางก็อย่าจี่โดนเด้อพี่น้อง เส้นนี้มันเส้นบางเนาะ มา มาทุบกันบาดนี้ครับ ทุบไปจนข้างในมันนุ่มนะพี่น้อง มันบ่แตกง่ายดอก มันบ่แม่นหนังวัวพี่น้อง ไอ้หนังอันนี้เนาะ ข้างในมันสินุ่มเนาะ คันเราทุบโดนโดนนะครับ นุ่มเป็นนุ่มครับ หม้องใดดำดำก็ขูดออกนะครับ นี่ ส่ำสินุ่มปานใดเนี่ยครับ อืม พู้นน่ะ ไอฮ่วยฮ่วยอยู่ อืมครับ นุ่มส่ำใดอีก อืม สำหรับตัวบางเนาะ มันก็ ก็ถือว่าหนากว่าหนังวัวนะครับ ผู้ใดบ่มีแข้วก็บ่แนะนำนะครับ หรือสิเอาให้ลูกให้หลานไปจี่ไว้แล้วก็แช่น้ำไว้ให้กินก็ได้ครับ มันจั่งสิอ่อนเนาะ ผู้เฒ่า เดี๋ยวเทเครื่องเนาะ นี่ครับ ก็ว่านุ่มเนาะ มา มากินกับข้าวเหนียวบาด ข้าวร้อนร้อนพี่น้อง นี่ จี่หนังเรา นี่แหละ ของแท้ครับ อืม เขาบอกว่า กิน กินหอยเขายังกินหนังเขาเบิด แม่นอีหลีครับ หนังมันได้ใส่เข้าอยู่บ่เซาเนาะ เพราะว่า สั่วสิแหลก แล้วก็มันก็มีรสชาติเค็มนำเนาะพี่น้อง อืม กรอบ ข้างในนุ่มๆยุ่นๆ ถ้าผู้ใดเจ็บแข้วก็บ่แนะนำครับ อืม เจ็บคางก็ตายเด้อพี่น้อง เพราะว่ายำ กินอยู่ข้างเตาไฟ สุดยอดอะ อืม ต้องทุบให้มันนุ่มๆเด้อพี่น้อง โอ้ยเจ็บคางกระต่าย มันก็หง่ำเนาะ นัวครับ บอกเลยว่านัวครับ อืม กินเบิดเส้นหนึ่งก็อิ่มข้าวอะพี่น้อง ข้าวร้อนร้อนนี่ โอ้ย สุดยอด อืม อืม คำสุดท้ายให้พี่น้องเบิ่ง สุดยอด ผู้ใดอยากซื้อสั่งครับ สั่งเท่านั้นจั่งสิได้กินครับ อืม มามาครับ สั่งเอา สั่งเอาครับ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้เนาะ ยาวโพด เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ มาจี่หนัง จี่หนังโต้ลมหนาว กับข้าวร้อนร้อนยามมื้อเช้าครับ ให้พี่น้องอยากนำเนาะ สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้นำเด้อครับพี่น้อง สำหรับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย